อ๋อเนื้อเน้นๆเลย
ปลาธรรมชาติก็เป็นอย่างนี้
พี่น้องเอ้ย โอ้ยอุ่นๆจังสิอืมนี่เพิ่นกินปลาทุกคนพูดอ๋อสบายดีเนาะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะวันอาทิตย์วันหยุดก็สิพากันมากินปลาซะเนาะตามแผนพากันไปกินปลาอยู่เถียงนาเดี๋ยวนี้เวลาก็ประมาณ
อืม
สามสี่ โมงแล้วนะอากาศกำลังเย็นๆเลยตะเวนกำลังสิตกดินถ้อยคำยามแลงบ้านเฮาอยู่ตูบนาข้างท้องนาเนาะมากับเสี่ยวสุกสองคนบรรยากาศเข้ากำลังเขียวงามเนาะกำลังสิสุกแล้วนี่
พูดทำไม
เถียงนามอบ้านอากาศอ่าพอดีเลยบ่แดดอากาศถ้อยคำยามแลงกำลังดังไฟอยู่หลังจากที่ดังไฟแล้วแล้วก็สิปิ้งปลาแล้วก็สิพากันกินหนึ่งเนาะก็บ่มีหยังดอกมื้อนี้เอาเหล้าเอาเหล้ามากินสองป๊อกสองคนเนาะสองป๊อกก็คือพอดีขวดเดียวเหล้าขาวเหล้าขาวสองป๊อกพอดีขวด
คนละปกทางใครทางมันเลยนี่
ขวดหนึ่ง โควิดบ่บ่ได้กินร่วมกันเนาะกินคนละอันเลย
คนละปกเลย
เครื่องวันนี้ก็สิมีแต่แป้งนัวแล้วก็หมักเผ็ดแล้วก็หมัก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 แคนอยู่ในแป้งนัวสำนี้จี้แล้วก็ย่อๆใส่กันกินเลยง่ายๆเนาะพี่น้องเมื่อกี้ก็ได้ไปตัดไม้ตัดเอาไม้มาเสียบหมักเผ็ดเอ้ยมาเทียมเทียมเสียบดิ
อย่าไปไหม
เสียบเนาะเสียบหมักเผ็ดปีหมักเผ็ดมาจีจีหมักเผ็ดสิตำเฮ็ดแจ่วโอ้
นี่เรียกว่า
โควิด
รู้ไหมคนดีที่กำลังรอเธออยู่
มาเพียงมาซี่นะ
อืมยองรู้นะ
คนนั้นเลยเชื่อมเทียมมาคนนั้น
อืมยองของนั้นรู้นะทุกอย่าง
สักอย่าง
หมดทุกมวล
เสียบมะเขือพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็นี่ มะเขือก็ เผ็ดแห้ง เผ็ดโดก อ๋อ บ้านเจ้าเอิ้นว่าเผ็ดโดกวะนี่มะเขือแห้งเลยนี่นี่ เผ็ดแห้ง เสียบ ไป ข้างไฟให้มันร้อนๆแล้วก็ตำ
เคยกินอยู่บ่ป่ามื้อนี้นะ
เนาะ จากที่เสียบมะเขือแล้วเขาสิได้ไป เผาได้ไปย่างไฟให้มันอุ่นๆให้มันแห้งๆนิดนึงแล้วก็ไปตำ โอ้ยอันนี้ลูก โอเคหลังจากที่เราเสียบมะเขือแล้วต่อไปเราสิไป เผามะเขือ ไปย่างมะเขือ โอเคไปเบิ่งเลย หลังจากที่เราดังไฟแล้ว มีทานแล้วเราก็เอาปลามาย่างมาปิ้งกันสิเนาะ ปิ้งให้แห้มๆแล้วก็เอามะเขือนี่ มาย่างมะเขือก่อน โอ้ยฮ้อนแท้ เดี๋ยว บ่สั่งจับกล้อง ย่างมะเขือแล้วก็ ปิ้งปลาพร้อม อืม นี่ต่อไปก็จะมา เฮ็ดแจวเนาะ เฮ็ดแจว พี่เสี่ยวเป็นเฮ็ดแจวว่าซั่น เบิ่งกล้องหน่อยติ สิเอามะเขือมาย่อใส่ธงเลยแหละ
เผ็ดใส่ เป็นงัวใส่
สูตรบ้านๆเนาะบ่ต้องบ่ต้องซีเรียสเนาะเรื่องกินเรื่องยากบ่ควรประมาท
แป้งนัวใส่
เหล้าสองป๊อกโอเคสำนี้
เกลือสกีหอมเทียมนี่
บ่ได้จี้เลย
ใส่ไฟเลยไหม เดี๋ยวต่อไปก็เป็นมะเคน
มีมะแคน มะแคนจีแห้งๆทอดใส่
มะเคน มา
ขยี้ขยี้
อืม
กำลังปีนปลาอยู่ ไฟมีทานบ่พนะ
ใจเย็นๆได้กินของแซ่บนะ
โอ้ตัวหนึ่งสุกแล้วเด้นี่ หมอจะได้กินแล้วเด้ อ่าผักเทียมบ่แห้มเท่านั้นเอ้ย เอาหอมแท้ ต่อไปก็ เด็ด
ต่อไปกับผักเทียม
เด็ดผักเทียมใส่ โอ้เป็นตาแซ่บเลยเนาะ จังซี่บ่
อยู่ให้อยู่นาคือเก่านี่
อ้อหอมเนาะ โอ้เป็นเป็นตาแซ่บแท้บ่ อืม กินหอมเทียมนี่ดีต่อสุขภาพเลยนะพี่น้องเอ้ย
อะไรสุด ถ่ายวีดีโอถ่ายไปถ่ายมาบางปางไม่มัดมันได้แดกแล้วจะบ่หายเลยนี่
ได้แล้วได้แล้ว เนาะต่อไปเพิ่นก็สิ
ขยำ
ย่อจังซี่แหละเนาะ ไก่บ้านเด้ บ่ได้เอาครกบ่ได้เอาสากหยังมา
หอมขนาดบะ แบบธรรมชาติ
ครกสากก็ธรรมชาติจังซี่แหละ ธรรมชาติลงโทษ โอเคโอเคโอเคได้แล้ว
หอม มันหอม มาเค็มสินะ
แค่นบ่ไหม โอเค โอ้ยดมหอมบ่
โอ้โห หอมขนาดบะ
หอมขนาดบ้า โอเคสำหรับน้ำจิ้มเผ็ดแห้งเขาก็เรียบร้อยแล้วเนาะ หลังจากที่เราปิ้งแล้วครับ ก็ เนื้อเนื้อเน้นๆพร้อมกับ อ่า หนังหน่อยนึงอือหือนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่ให้เว้าแล้วเนาะความแซ่บนี่ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยเอ้ยนุ่มๆๆๆๆ อืม อืมอืม
อ้อนแข็ง
เหมาะขนาดเอ้า
ของดีนี่นะ
น่ะนี่ มันยังมันนี่
อันนี้มันใส่มันนี่นะ
ไส้มันบ่ อืมจำดีดิ
อืม
อืมโอ
อื้ ม
ยเสียวจึงได้ คมบ่
โอเค
ยกยกแล้วยกแล้ว
ไปยกแล้ว
เอา ยกสองเสียวกูมึงกูมึงอย่างนี้แหละ
อืม
อือหือเหมาะเอ้ยเหมาะ เหมาะบ่เฮ้ยไอ้เฮิน กระเพาะ อืม โอ้ย เนาะ อันนี้ละอาหารบ้านเฮา กินแบบ ธรรมชาติสุกๆดิบๆหน่อยนึง ค่อยๆเป็นลูกผู้ชายเลย
แบบน้ำตุกน้ำตุกเลย
โอเคกินเหล้าไปเนี่ยเอา
อืม มันโทเลย โอ้ซีนของแท้เลยนี่
สิ่งของแท้ เงียนเงียนเหล้าดูเชียว
อืม โอ้ย จับผิด
เมาดิ
เอา
มาเลยพี่น้องเอ้ย ยกเหล้าเหล้าขาว เหล้าสดๆร้อนๆเนาะต้มอยู่บ้านนี่แหละ
ต้มเองกินเองเลยเราข้าวนี่
ซื้ออยู่เฮือนพะโลงดิ อืมนี่ ช่วยกินเหล้าขาวแล้วล่ะ โอ้ยบ่ให้ว่าเลยพี่น้องเอ้ย ความสุขความแซ่บความสบาย สุขอยู่ในเมืองคนไอ้มียังวะ
ช่วงวิกฤตโควิดมาต้องประหยัดตังค์กินเหล้าขาวอย่างเดียว
อืม อืม น้องเอ้ยซีน เนื้อเนื้อเน้นๆน้ำมัน ซีน อืมมักเผ็ดก่อน
ช่วงวิกฤตธุรกิจย่ำยีกินเหล้าขาวดีกว่า
มันๆอยู่สิล่ะ
ประหยัดดี
อืม อ่ะตบมือนี่ เงินกินเองซะ
เกมไป หอนทองปืน
หอนท้องวาบๆเลยเนาะกินเหล้าเลย
อืม
เป็นตาแซ่บแท้พี่น้องเอ้ย เด้ จำคุยจังสิโอเคมีผักเทียมมีปลาอุ่นๆร้อนๆอย่างงี้โอ้ย อืม อืม มันยังเฮ็ดมันเนี่ยกรุบกรุบกรุบเลย คักขนาด เหมาะอะครับ เหล้าไฟเนี่ยเหล้าไฟเนี่ย เหล้าเจ้เหรอ
หมดแล้ว
ไม่จะได้คักวะ ลูกอะ เหมาะป่ะฮัม เหมาะอะคิง
แบบน้ำตกน้ำตกเลยนะ
กินไปน้ำตกน้ำตกเลยเนาะอ๋อเนื้อเน้นๆเลย พี่น้องเอ้ย
ปลาธรรมชาติก็เป็นอย่างนี้
โอ้ยอุ่นๆจังสิ อืม นี่ เป็นกินป้าทุกคน
อืม
หุ่นอ๋อ พี่น้องเอ้ยกินเหล้าอีกแล้ว มาฮอดรอบอีกแล้วนี่ เหล้าขาวยั่วๆจ้า อืม อืมคักขนาดเหมาะ